พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ สี่ กรกฎาคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันธุ์ดี กรมการทหารช่างค่ายบุรฉัตรเพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานของโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืน แก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ โดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่ง แม่ทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่สาม และแม่ทัพภาคที่สี่ และเจ้ากรมการทหารช่าง พร้อมด้วยกำลังพล ร้องเพลงถวายกำลังพระราชหฤทัย ร่วมกับดุริยางค์ทหารบกในบทเพลงดวงใจและสุขสันต์ดั่งเอราวัณแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศพระวรกาย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรเสมอมา เสียงขับร้องครั้งนี้เป็นดั่งสื่อแทนดวงใจของเหล่าทหารหาญที่พร้อมเคียงข้างใต้เบื้องพระยุคลบาท เพื่อถวายพระกำลังใจแด่พระองค์ผู้ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชนชาวไทย พลโทบุญสินกล่าวต่อว่าหลังจากนั้นกรมสมเด็จพระเทพได้พระราชทานพระเพื่อนำไปให้ทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทรงรับสั่งให้นำไปแจกจ่ายทหารให้ครบทุกคน